สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะ ที่เข้ามารับฟังคำพยากรณ์ในช่องของ Jirarpharchannel ในคลิปนี้ก็จะเป็นการพยากรณ์นะคะ ว่าลัคนาราศีใดนะคะ ที่มีเกณฑ์จะได้บ้านใหม่ มีเกณฑ์จะได้รถใหม่ และมีเกณฑ์เปลี่ยนแปลงที่อยู่อาศัยนะคะ ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แต่ก่อนที่เราจะเข้าไปดูในรายละเอียดก็ขอฝากท่านผู้ชมช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามในช่องของ Jirarpharchannel ทาง YouTube ด้วยนะคะ ชาวลัคนาราศีมังกรค่ะ ก็เป็นหนึ่งในเจ็ดลัคนาราศีนะคะ ที่มีเกณฑ์เปลี่ยนแปลงในเรื่องของบ้านใหม่ รถใหม่รวมไปถึงมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงที่อยู่อาศัยในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จะเห็นได้ว่านะคะ ชาวลัคนาราศีมังกรนะคะ มีดาวพระเสาร์ดวงนี้นะคะ มาทับที่ลัคนาของท่านนะคะ ตั้งแต่วันที่ ห้า ธันวาคมปี หกสาม แล้วนะคะ ก็จะอยู่ตรงนี้ประมาณ สอง ปีครึ่ง เมื่อดาวพระเสาร์ดวงนี้นะคะ ได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีก็จะทำให้ชาวลัคนาราศีมังกรมีความมั่นคงนั่นเองค่ะ เราก็มาดูในเรื่องของ ตรงจุดนี้นะคะ ก็คือในภพสหัชชะค่ะ มีดาวพระพฤหัสดวงนี้นะคะ โคจรไปเป็นเกษตรเช่นเดียวกันนะคะ ในวันที่ แปด เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตรงจุดนี้หมายถึงนะคะ สังคมคนรอบข้าง หมายถึงนะคะ การเดินทาง หรือหมายถึงนะคะ การติดต่อสื่อสาร รวมไปถึงนะคะ บางท่านอาจจะมีธุรกิจเกี่ยวกับการขนส่ง มีธุรกิจเกี่ยวกับการท่องเที่ยว หรือมีธุรกิจใน เรื่องของนายหน้าตัวแทนก็เป็นไปได้ค่ะ ในเมื่อดาวพระพฤหัสดวงนี้นะคะ ได้ตำแหน่งเกษตราธิบดี ก็หมายถึงว่าการงานต่างๆเหล่านี้ที่จิรากล่าวไปนะคะ ก็มีความมั่นคงเช่นเดียวกันนะคะ หรือในตรงจุดนี้นะคะ หมายถึงว่าถ้าชาวลัคนาราศีมังกรบางท่านนะคะ อาจจะมีการผลิตสินค้าอะไรออกมานะคะ ในช่วงระยะเวลานี้นะคะ สังคม คนหมู่มากก็ให้การ นิยมชมชอบในสินค้านั้นๆของท่านนะคะ หรือถ้าท่านใดนะคะที่ทำงานเกี่ยวกับบริษัทห้างร้านต่างๆ คนรอบข้างของท่านนะคะ ก็ให้การสนับสนุนท่านให้เกียรติท่านยกย่องให้ท่านนะคะ เป็นหัวหน้ายกย่องให้ท่านนะคะ เป็นผู้นำในเรื่องของการงานนั้นๆ เช่นเดียวกันค่ะ ก็หมายถึงว่าคนรอบข้างให้การสนับสนุนในเรื่องการทำงานของท่านเป็นอย่างดีเลยนะคะ และดาวพระพฤหัสดวงนี้นะคะ อีกเรือนหนึ่งเขาหมายถึงนะคะภพวินาศบางครั้งนะคะ ตรงภพวินาศนี้นะคะ อาจจะหมายถึงนะคะ เกี่ยวกับต่างประเทศด้วยก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันนะคะ ท่านผู้ชมก็ลองเอาคำพยากรณ์นะคะ ไปปรับกับชีวิตของท่านนะคะ ว่าจิราพยากรณ์ให้เป็นแนวนะคะ เพื่ออาจจะมีอะไรที่เข้ามาในลักษณะเช่นนี้ ก็เอามาประยุกต์ ปรับกับชีวิตของท่านได้นะคะ และที่สำคัญตรงจุดภพพันธุนี้นะคะ ก็หมายถึงนะคะ ดาวพระราหูดวงนี้ค่ะ ก่อนหน้านี้นะคะ เขาอยู่ที่ภพปุตตะของชาวราศีมังกรค่ะ ดังนั้นนะคะ ในช่วงระยะเวลานั้นนะคะ ตั้งแต่วันที่ สิบ กันยายนปี หกสาม จนถึงวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคมปี หกห้า นะคะ ดาวพระราหูดวงนี้ก็หมายถึงการเงินของชาวลัคนาราศีมังกรนั่นเองนะคะ โคจรไปได้ตำแหน่งนิจก็หมายความว่านะคะ ธุรกิจที่ผ่านมาช่วงระยะเวลาประมาณ หนึ่ง ปีครึ่งนั้นนะคะ การเงินที่ได้จากธุรกิจใหม่ๆ โปรเจกต์ใหม่ๆ หรืองานใหม่ๆของท่าน หรือแม้แต่งานที่เกี่ยวกับนะคะ คลับบาร์ สถานที่บันเทิงเริงใจนะคะ ที่มีการขายแอลกอฮอล์ตลอดระยะเวลาประมาณ หนึ่ง ปีครึ่ง ก็จะเจอวิกฤตการณ์มากมายนะคะ บางท่านโดนปิดกิจการไปเลยนะคะ ไม่สามารถที่จะทำตรงนั้นได้ค่ะ ก็เพราะว่าโควิดนั่นเองนะคะ ดังนั้นตลอดระยะเวลาที่ผ่านมานั้นนะคะ การเงินก็ได้ไม่มากเท่ากับการลงทุนที่เสียไปนะคะแต่หลังจากวันที่ สามสิบ มีนาคมปี หกห้า ค่ะ ดาวการเงินของชาวลัคนาราศีมังกรนะคะ ก็โคจรเข้าไปอยู่ในภพพันธุได้ตำแหน่งเทวีโชคค่ะ ดังนั้นนะคะ ในช่วงระยะเวลาหลังจากวันที่ สามสิบ มีนาคมปี หกห้า เป็นต้นไปเลยนะคะ ยาวไปเลยนะคะ จนถึงวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมปี หกหก หนึ่ง ปีครึ่งเช่นเดียวกันนะคะ การเงินของชาวลัคนาราศีมังกรดีมากๆเลยนะคะ การเงินของท่านนะคะ เข้ามาอย่างมากมายเลยทีเดียวนะคะ เมื่อดาวการเงินนะคะ เข้ามาอยู่ในภพเกี่ยวกับเรื่องบ้านเรื่องรถนะคะ เรื่องอสังหาริมทรัพย์เช่นนี้นะคะ แน่นอนเลยนะคะ ดาวพระราหูเมื่อเข้าไปอยู่ในภพใด ก็จะเปลี่ยนแปลงภพนั้นไปนะคะ ดังนั้นค่ะ เมื่อเข้ามาอยู่ในภพเรื่องบ้านเรื่องรถ เรื่องอสังหาริมทรัพย์ ดังนั้นชาวลัคนาราศีมังกรในช่วงระยะเวลาหนึ่งปีครึ่งนี้นะคะ ก็มีเกณฑ์จะซื้อบ้านใหม่ซื้อรถใหม่ และก็มีเกณฑ์เปลี่ยนแปลงที่อยู่อาศัยรวมไปถึงการงานนะคะ เพราะว่าดาวดวงนี้ก็จะส่งผลถึงการงานของท่านด้วยค่ะ ในช่วงระยะเวลานี้นะคะ เมื่อดาวการเงินเข้าไปอยู่ในภพพันธุเช่นนี้นะคะ บางท่านนะคะ จิราอยากจะแนะนำชาวลัคนาราศีมังกรในช่วงระยะเวลานี้ก็ลองมองนะคะ เกี่ยวกับงานที่เกี่ยวกับเรื่องบ้านเรื่องรถนะคะ บางท่านอาจจะขายบ้าน ขายรถ หรือบางท่านอาจจะขายที่จัดสรรอะไรแบบนี้ก็ได้ค่ะ เกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์นะคะ หรือบางท่านนะคะ อาจจะมีรถให้เช่า บ้านให้เช่า คอนโดให้เช่า แบบนี้ก็เป็นไปได้อีกเช่นเดียวกันนะคะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ จะเกี่ยวกับเรื่องบ้านใหม่รถใหม่ตรงจุดนี้นะคะ หรือรวมไปถึงการเงินของชาวลัคนาราศีมังกรในช่วงของปีพุทธศักราช สองพันห้าร้ ร้อยหกสิบห้า จะได้มากได้น้อยเพียงใดนะคะ หรือจะได้รถใหม่ รถยี่ห้ออะไรนะคะ ก็ขึ้นอยู่กับพื้นดวงเดิมของท่านค่ะ ว่าดาวที่เกี่ยวกับเรื่องบ้านเรื่องรถของท่านนั้น ในดวงเดิมของท่านโคจรไปได้ตำแหน่งที่ดี และก็ส่งเสริมในดวงชะตาของท่านมากน้อยแค่ไหนนั่นเองนะคะ ในการพยากรณ์ในคลิปนี้นะคะ ก็เป็นการนำเอาลัคนาราศีมังกรค่ะ มาพยากรณ์ร่วมกับดวงดาวที่โคจรอยู่ในช่วงระยะเวลานี้นะคะ ไม่ใช่ดวงของท่านใดท่านหนึ่งเลยนะคะ ท่านผู้ชมก็ควรจะนำคำพยากรณ์ตรงจุดนี้นะคะ ไปปรับกับชีวิตของท่านให้ได้ประโยชน์มากที่สุดค่ะ ถ้าท่านผู้ชมชอบในคลิปนี้นะคะ ก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปค่ะ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ